วันนี้นะคะก็มาพูดคุยกับคุณภูต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึง สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ โอ้โหวันนี้เนี่ยหัวข้อของเราเหมือนจะต่อเนื่องจากเมื่อวานเลยภู เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยคุยกับพี่เกดเรื่องแบบตัดใจให้จบกับรักที่มันทำร้ายอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งวันนี้มันก็คล้ายๆกัน แต่เป็นเรื่องของอดีตอันเจ็บปวด ซึ่งอดีตอันเจ็บปวดเนี่ยมันอาจจะไม่เกี่ยวกับความรักก็ได้เนาะ
ใช่ ใช่
มันอาจจะเกี่ยวกับความผิดพลาดความล้มเหลวอะไรต่างๆนานา แล้วไอ้สิ่งเหล่านี้มันเหมือนกับชีวิตมันจะลืมมันก็คงจะยากนะ เพราะว่าถ้าเราลืมไปแล้วเราก็อาจจะทำผิดพลาดซ้ำๆได้
อืมอืมถูกต้องครับถูกต้องคือจริงๆแล้วเนี่ยผมจะบอกอันแรกเลยนะฮะว่าการลืมเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ได้ดีเสมอไปซึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเหมือนเป็นทริคมากกว่านะครับวันนี้ที่เราจะมาพูดกันเนี่ยเพราะว่าจริงๆมันไม่ใช่การลืมแต่มันเป็นการเรียนรู้การเรียนรู้เนี่ยสำคัญกว่าการลืมนะครับเพราะว่าอดีตเนี่ยผมพูดไว้เสมอว่าอดีตไม่ได้มีไว้ให้ลืมแต่มีไว้ให้เรียนนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยถามว่าทำไมเราจะต้องเรียนอดีตนะครับเพราะว่าอันดับแรกที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือต้องบอกก่อนนะครับว่าสิ่งที่ทำให้เรามาถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยอ่ามานะครับพูดง่ายว่ามีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ได้และฉลาดขึ้นได้เนี่ยจริงๆคืออดีตนะครับอดีตเนี่ยมันเหมือนกับเวลาที่เราขับรถแล้วมันมีกระจกหลังให้เรามองนะครับถ้าขับรถแล้วไม่มีกระจกหลังเนี่ยอันตรายนะคุณเป้คือนะรถมาอะไรเรามองไม่เห็นนะฮะมาชนท้ายเราหรือแบบมาแซงเราเราไม่รู้เรื่องนะครับเรามองแค่ข้างหน้าซึ่งข้างหน้าเนี่ยน่ามองนะเพราะมันก็คือปัจจุบันและอนาคตนะครับจริงๆอนาคตมันก็คือแผนที่ที่เรารู้ว่าเราจะไปไหนแต่เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าอ่าข้างหน้ากระจกหน้าเหมือนปัจจุบันแต่ถ้าไม่มีอดีตหรือกระจกหลังเนี่ยเราจะไม่รู้ว่าเราเราจะไม่รู้ว่ามันมีอะไรที่ผ่านมาแล้วบ้างแล้วก็มันมีอะไรที่กำลังจะผ่านเข้ามาในชีวิตเราเพราะเราไม่ได้เรียนรู้จากสิ่งที่อยู่ข้างหลังนะครับเพราะฉะนั้นความสำคัญของอดีตคือมันจะทำให้เราฉลาดขึ้นได้ถ้าเรารู้จักใช้มันเป็นห้องเรียนไม่ใช่ห้องขังแต่ถามว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่เราควรจะเรียนรู้เกี่ยวกับอดีตคืออะไรนะครับคือนี่ครับอันดับแรกเลยนะครับอดีตไม่ว่าจะเจ็บปวดแค่ไหนอันนี้เป็นเรื่องลึกซึ้งมากนะครับผมอยากให้ทุกคนเข้าใจจริงๆว่ามันเป็นแค่เส้นประสาทในสมองของเราที่ยิงกันนะครับถามว่าอดีตเนี่ยมันอยู่ตรงไหนที่จริงอดีตมันอยู่ในสมองของเรานะครับอดีตไม่ได้อยู่ถ้าเราลองนั่งคิดดูดีๆเนี่ยเราจะเข้าใจเลยว่าอดีตเนี่ยไม่ได้มีอยู่ในโลกภายนอกแต่มันมีอยู่ในโลกภายในอ่ะถามว่าผมจะทำให้เห็นภาพมากขึ้นได้ยังไงอันดับหนึ่งเลยครับเวลาที่เราเนี่ยอ่าลืมอะไรไปบางอย่างหรือเราเป็นโรคอัลไซเมอร์เนี่ยอดีตของเราเนี่ยจะถูกเปลี่ยนแปลงไปแล้วเราจะลืมมันนะครับอย่างเช่นว่าเราเนี่ยอาจจะเคยจำได้นะครับว่า เคยเห็นคนนี้แน่นอนแล้วเขาชื่อนี้แน่นอนเรานึกว่านั่นน่ะคือสิ่งที่เราจำได้แต่ปรากฏว่าเราจำผิดเราอ่าไม่เคยเกิดมันไม่เคยเกิดเหตุการณ์นี้นะครับอย่างเช่นเราบอกว่าเราเนี่ยออกไปแล้วก็เราไปเจออ่าแฟนเรานะครับที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งแต่จริงๆแล้วนั่นคือเราจำผิดพออ่าคนอื่นมายืนยันว่าไม่ใช่นะจริงๆเนี่ยเราเจอเขาที่โรงหนังปรากฏว่าอดีตก็ถูกเปลี่ยนแปลงไปเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นตัวเปลี่ยนแปลงอดีตนะครับเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังไปเรื่อยๆแล้วเราจะเข้าใจมากขึ้นอย่างเช่นอ่าคุณเป้เคยดูพวกหนังเกาหลีหนังแบบหนังอะไรอย่างงี้ป่ะที่แบบเวลาแบบนางเอกหรือว่าพระเอกแบบหัวหัวโขกแล้วแบบตื่นขึ้นมาแล้วลืมอ่ะเคยเห็นพวกนี้ไหมฮะ
โอ้ มีหลายประเทศมาก แล้วก็จำอะไรไม่ได้ ว่าเออเคยมีลูกเมียมาแล้ว รักใหม่ เจอรักใหม่ เมียโผล่มาตอนจบอะไรอย่างนี้
ถูกถูกถูกอันเนี้ยเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากก็คือว่าต่อให้เราเจ็บปวดแค่ไหนหรือต่อให้เรารักใครมากแค่ไหนเนี่ยถ้าเกิดเราได้รับการกระทบกระแทกทางสมองอย่างรุนแรงนะครับความทรงจำของเราที่จะหายไปเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมันก็จะทำให้อดีตของเราหายไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความเข้าใจที่เราควรจะมีอยู่เสมอและสำคัญที่สุดคือ เมื่อไหร่ที่เราคิดว่าเราเจ็บปวดจากอดีตเหลือเกินจำไว้ว่าไม่ว่าจะเจ็บแค่ไหนมันก็เป็นแค่เส้นประสาทในสมองเราที่ยิงกัน ถ้าเราเปลี่ยนแปลงเส้นประสาทในสมองเราณปัจจุบันได้อดีตจะถูกเปลี่ยนแปลงเพราะสมองจะไม่สามารถจะเข้าถึงนะครับอดีตเหล่านั้นได้เพราะว่ามันมันไม่สามารถจะ access ได้มันไม่สามารถจะเข้าไปสู่การทำงานของสมองณตอนนี้ได้ลืมไปแล้วอดีตมันลืมไปแล้วเพราะอะไรเพราะว่าเส้นประสาทมันไม่ยิงมันไม่เชื่อมต่อนะครับอีกหนึ่งตัวอย่างที่ผมอยากให้คุณอูเป้นะครับกับคุณผู้ฟังทุกคนลองซึ่งสนุกมากและน่าสนใจมากนะครับก็คือเรื่องของตัวอย่างนี้นะครับให้คุณอูเป้เนี่ยกับคุณผู้ฟังเนี่ยคิดภาพตามผมนะครับคือผมจะอ่านคำนี้ให้ฟังนะครับ ฟังดีๆนะคิดภาพตาม A mouse is eating the cheese อ่านี่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ A mouse is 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 eating the cheese หนูเนี่ยกำลังกินชีสอยู่นี่คืออันที่หนึ่งอันที่สอง A mouse is connected to the computer นะนะครับ mouse เนี่ยมันถูกเชื่อมต่ออยู่กับคอมพิวเตอร์นะครับ
ค่ะ
สำหรับสองอันเนี้ยเราใช้คำว่า mouse เหมือนกันแต่ว่า mouse อันแรกคือหนู แต่ mouse อันที่สองก็คือ mouse คอมพิวเตอร์ผมให้พูดให้ฟังทำไมอันนี้เป็นเรื่องลึกซึ้งมากผมแค่จะบอกว่า เวลาที่เราฟังคำว่า mouse เนี่ยคำว่า mouse เนี่ยความหมายมันจะยังไม่มาจนกว่าเราจะฟังคำต่อไปนะครับ mouse ความหมายของคำว่า mouse มันจะเปลี่ยนถ้าเกิดผมบอกว่า cheese นะครับแต่ถ้าผมบอกว่าคอมพิวเตอร์คำว่า mouse ที่เราฟังเนี่ยมันก็จะถูกเปลี่ยนไปนะครับว่าอ๋อ mouse ที่พูดถึงคือ mouse คอมส่วน mouse ที่พูดถึงตอนแรกคือ mouse ที่เป็นมีชีวิตคือ mouse หนูนะครับเพราะฉะนั้นจำไว้ว่าสิ่งที่เราเรียนรู้ในปัจจุบันจะเปลี่ยนแปลงอดีตได้ ตัวอย่างที่เป็นจริงไม่เอาเป็นตัวอย่างเป็นเหมือนกับอ่าแบบนี้แล้วนะครับแต่เอาตัวอย่างจริงๆก็คือว่าคุณเป้คงเคยได้ยินข่าวที่แบบว่ามันมีอยู่ข่าวอยู่หลายข่าวเหมือนกันนะฮะตลกมากที่ว่าแฟนเนี่ยผู้หญิงเนี่ยรักผู้ชายมากเลยรักมากนะครับคือแต่งงานกันมีลูกด้วยกันแล้วนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยแฟนเนี่ยเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถยนต์นะครับแล้วเมื่อแฟนเสียอุบัติเสียชีวิตอย่างนั้นเนี่ยด้วยความที่ฝ่ายหญิงเนี่ยรักแฟนฝ่ายชายมากเนี่ยก็รู้สึกเสียใจมากนะครับแบบโอ้โหร้องห่มร้องไห้แบบโอ้แบบอดีตที่เราเคยมีด้วยกันรักที่เราเคยรักกันมาตั้งสิบกว่าปีอะไรก็แล้วแต่แต่สุดท้ายครับคุณเป้มีนะครับในกรณีที่เขาไปเจอรูปของชู้ <laughs> ในในกระเป๋าตังค์ผู้ชายนะครับตลกมากนะครับแล้วก็ไปเจอไปไปไปสืบทีหลังจนรู้ว่าผู้ชายเนี่ยไปมีลูกไปมีครอบครัวอื่นนะครับในระหว่างที่เขาเนี่ยก็มีครอบครัวอ่าเดียวอ่าครอบครัวของผู้หญิงด้วยเนี่ยแล้วผู้หญิงไม่ได้รู้เรื่องเลยนะครับเหมือนกับกรณีไทเกอร์วูดส์หรือว่าอาร์โนชวาสเนเกอร์ที่แบบไปมีลูกมีครอบครัวมีชู้อะไรแล้วก็เพิ่งมารู้กันทีหลังแบบนั้นนะครับแล้วหลังจากนั้นคุณเป้ความมหัศจรรย์คืออดีตทั้งหมดเนี่ยถูกเปลี่ยนไปเลยความหวานชื่นนะครับอ่ารักที่เคยมีให้กันดอกไม้สถานที่ที่เคยไปด้วยกันที่ที่เคยให้ความสุขทั้งหมดเนี่ยอดีตทั้งหมดเนี่ยมันถูกเปลี่ยนไปถามว่าเปลี่ยนไปเพราะอะไรเพราะปัจจุบันเปลี่ยนเพราะฉะนั้นจำไว้นะครับนี่สำหรับช่วงแรกผมจะสรุปไว้ให้เป็นเรื่องสำคัญสุดๆเลยเป็นเขาเรียกว่าเป็นการแบบการตื่นรู้ของเราเลยนะฮะจำไว้ว่าทุกอย่างที่เราทำในปัจจุบันจะเปลี่ยนแปลงความหมายของอดีตเสมอ อดีตคือเส้นประสาทที่อยู่ในสมองเราเท่านั้นถ้าเราตายไปอดีตทั้งหมดที่เรามีอยู่จะหายไปแล้วมันก็จะไปอยู่ในสมองของคนอื่นนะครับที่เขาจำอดีตนั้นๆได้ซึ่งมันก็เป็นอดีตคนละเวอร์ชั่นกับเรานะฮะแล้วแต่ว่าเส้นประสาทของเขาจะเชื่อมต่อมายังไงแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือผมแค่อยากให้จำไว้เฉยๆว่าเราเปลี่ยนแปลงอดีตได้ครับด้วยการเปลี่ยนแปลงปัจจุบันอย่าไปคิดว่ามันมีอำนาจมันมีพลังมหาศาลมันเป็นแค่สารเคมีและเส้นประสาทเท่านั้นเองเหมือนหนังเรื่อง Eternal Sunshine of the Spotless Mind เป็นหนังที่ผมชอบมากพระเอกนางเอกเนี่ยเขารักกันมากแล้วตอนหลังเขาเจ็บปวดเขาเลยไปอันนี้เป็นหนังไซไฟ science fiction หนังวิทยาศาสตร์นะฮะสนุกมากเขาเนี่ยไปลบความทรงจำของกันและกันออกจากสมองแล้วก็ทำให้เขาลืมกันและกันเลยแต่ถามว่าพอหลังจากนั้นเขามาเจอกันอีกมันจะเกิดอะไรขึ้นอันนี้ผมจะไม่เล่าให้ฟังเพราะว่าต้องไปดูหนังเอาเองนะครับแต่นั่นแหละครับอ่าอย่าลืมนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูกันว่าเราจะใช้ปัจจุบันเปลี่ยนแปลงอดีตได้อย่างไรแต่ให้จำไว้ก่อนว่าอดีตคืออะไรแล้วเราจะรู้ครับว่าเรามีพลังเหนือมันเสมอตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่นะครับ
ค่ะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ พูดถึงเรื่องศาสตร์แห่งการลืมไม่ค่อยมีใครพูดนะคุณภูเหมือนกับว่าเรื่องลืมมันไม่ต้องเอามาสอนกันก็ได้แต่บางทีความทรงจำที่มันปวดร้าวหรืออย่างในหนังที่บอก Eternal Sunshine of the Spotless เอ่อ Spotless Mind ที่อะไรจิมแคร์รีเล่นใช่ไหมคะกับเคทวินสเลต
ถูกต้องครับถูกต้อง
อันนั้นก็คือเหมือนกับว่าไม่เอาแล้วลบความทรงจำฉันไปฉันจะได้แบบเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยเราจะทำอย่างนั้นได้ยังไง
อืมคำถามนี้นะครับเราจะต้องมาดูกันก่อนว่าเวลาสมองลืมเนี่ยสมองมันลืมยังไงนะครับแล้วเราถึงจะรู้ว่าเราจะตั้งใจลืมได้ยังไงซึ่งอย่าอย่าลืมนะฮะว่า มาเล่นคำอีกอย่าลืมนะฮะว่าสุดท้ายเนี่ยเราไม่ได้อยากจะลืมมันจริงๆเราอยากจะเรียนรู้จากมันนะครับอย่างไรก็ตามผมจะพูดให้ฟังครับว่าสมองเนี่ยมันมันจริงๆแล้วมันลืมอ่าอะไรก็แล้วแต่เมื่อสิ่งนั้นไม่สำคัญมากพอนะครับเมื่อมันไม่สำคัญมากพอแล้วอ่ามันเผลอไปมันก็จะไม่สามารถจะเข้าถึงความทรงจำนั้นได้ทำให้เราจำมันอีกไม่ได้นะครับผมไม่อยากให้เราทุกคนทำแบบนั้นครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราเนี่ยอย่างที่บอกสิ่งที่เคยทำให้เราเจ็บมันจะนำพาเราไปทำให้เราฉลาดขึ้นนะครับถ้าเราลืมทุกอย่างที่เคยทำให้เราเจ็บแน่นอนครับว่าเราจะไม่ฉลาดขึ้นและเราจะไม่ได้พัฒนาไม่ได้เติบโตนะครับเพราะฉะนั้นผมมีวิธีที่ดีกว่านั้นคือยังจำมันได้แต่จำมันในรูปแบบที่ดีขึ้นนะครับอันนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปพูดให้ฟังแต่ก่อนอื่นครับผมจะอ่ะมันมีสองวิธีนะฮะนั่นเป็นวิธีที่สองผมลืมไปผมลืมวิธีแรกไปเดี๋ยวพูดถึงวิธีแรกก่อนวิธีแรกครับก็คือการใช้น้ำดีไล่น้ำเสียนะครับเราต้องจำไว้ก่อนว่าสมองเนี่ยมันไม่ได้อ่ามันไม่ได้สามารถจะตั้งใจลืมอะไรได้นะครับเหมือนกับที่เราก็บางครั้งตั้งใจจำอะไรก็จำไม่ได้เราตั้งใจจะจำอะไรบางอย่างเราก็ลืมเราอยากจะลืมแต่กลับจำแบบนี้นะครับเพราะว่าสมองของเราเนี่ยเราไม่ได้เป็นผู้ควบคุมมันเราเป็นแค่อ่าผู้ที่เหมือนกับอาศัยอยู่ในมันเป็น ซี อี โอ มันเราบริหารมันได้แต่เราคุมมันไม่ได้ เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราอยากจะลืมอะไรบางอย่างเนี่ยเราไม่สามารถที่จะบอกว่าโอเคลืมอ่าได้แล้วว่าเขาเคยทำให้เราเจ็บปุ๊บหายไปแบบนี้ไม่มีทาง วิธีการที่เราจะทำได้คือเราต้องหาสิ่งใหม่ๆมาให้มันจำแล้วสมองเนี่ยจะผลักเรื่องที่สำคัญน้อยกว่าออกไปเองครับจำไว้ว่าสมองอย่างที่ผมบอกมันจะจำเรื่องสำคัญเรื่องไหนที่สำคัญน้อยสมองจะค่อยๆลืมและผลักมันไปไว้ในส่วนที่เข้าถึงไม่ค่อยได้นะครับเส้นประสาทที่เชื่อมกันเนี่ยมันจะค่อยๆเสื่อมและการยิงกันของเส้นประสาทเหล่านั้นจะหลั่งสารเคมีน้อยลงทำให้เรารู้สึกนะครับหรือว่ามีความเจ็บปวดนะครับกับภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจากเราหรือคนอื่นที่มาทำให้เราเจ็บเนี่ยภาพเหล่านั้นเนี่ยมันจะทำให้เราเจ็บน้อยลงเพราะความชัดมันจะน้อยลงเอางี้ครับลองคิดตามผมง่ายๆคุณอุเป้คุณผู้ฟังทุกคนนะครับถ้าตอนนี้ คุณอุเป้โดนผู้ก่อการร้ายจับไปเรียกค่าไถ่หรือคุณผู้ฟังโดนผู้ก่อการร้ายจับไปเรียกค่าไถ่เนี่ยถามว่าณตอนที่เรากำลังถูกเรียกค่าไถ่เนี่ยเราจะคิดถึงคนที่มาด่าว่าเราที่ทำงานเมื่อวานหรือเปล่า ไม่มีทางใช่ไหมฮะคุณเป้คือมันมันไม่สำคัญอะเรื่องนี้เรื่องเรื่องนี้มันไม่ได้สำคัญเท่ากับเรื่องที่เรากำลังถูกเรียกค่าไถ่ตอนนี้มันสำคัญมากเพราะฉะนั้นเราจะไม่ไปนั่งนึกนะฮะว่าใครมาด่าว่าเราเมื่อวานอันนี้เป็นแบบแย่ๆนะฮะคือให้ลองคิดดูตามแย่ๆอันนี้เอาแบบดีๆบ้างถ้าสมมุติว่าณตอนนี้เรากำลังจะแต่งงานกับคนที่แบบดีโอ้โหประเสริฐที่สุดในโลกเลยนะครับหรือว่าเรากำลังจะพูดสุนทรพจน์รับรางวัลต่อหน้าคน หนึ่งพัน คนณตอนนี้เลยนะฮะ ถามว่าเราจะไปคิดถึงเดือนที่แล้วไหมว่ามีคนมาทิ้งเราก็ไม่นะครับเพราะเรื่องสำคัญที่สุดตอนนี้คือเรากำลังจะแต่งงานกับคนที่เรารักหรือเรากำลังจะพูดสุนทรพจน์รับรางวัลต่อหน้าคน หนึ่งพัน คน สมองจำไว้ครับว่าจะจำเฉพาะเรื่องที่สำคัญเรื่องไหนสำคัญน้อยจะถูกผลักออกไปถามว่าพอเรารู้อย่างนี้แล้วประโยชน์ของการรู้อย่างนี้คืออะไรนี่เลยครับจำไว้จนวันตายเลยนะครับอย่าลืมสิ่งนี้ก็คือว่าถ้าเราอยากจะให้อดีตมีอิทธิพลต่อเราน้อยลงเราตั้งใจลืมมันไม่ได้ครับเราทำได้อย่างเดียวครับสร้างปัจจุบันที่น่าจดจำเพิ่มขึ้นนั่นแหละครับวิธีเปลี่ยนอดีตที่ดีที่สุดผมเห็นมากมายคุณเป้ทั้งในชีวิตคนที่ผมรู้จักและชีวิตของผมเองเรื่องราวเจ็บปวดที่เคยเจ็บปวดสุดๆเลยเนี่ยมันจะเจ็บปวดน้อยลงจนไม่รู้สึกกับมันเลยเมื่อเรามีปัจจุบันสำคัญกว่าเดิมมีปัจจุบันที่อ่ามีคุณค่ายิ่งใหญ่และเราต้องให้ความสำคัญกับมันมากลูกอมที่เราเคยถูกเพื่อนขโมยณตอนที่เราอายุสิบขวบวันนั้นมันเคยทำให้โลกเราแตกแต่พอเราเผชิญความเติบโตนะครับเราเติบโตผ่านชีวิตเจอเรื่องราวต่างๆอีกมากมายซึ่งสำคัญกว่าไอ้ลูกอมถูกขโมยเนี่ยแค่ไม่กี่วันเราก็ลืมมันแล้วเรื่องอกหักเรื่องที่เราทำความผิดพลาดเรื่องที่เราเคยทำร้ายคนอื่นหรือคนอื่นมาทำร้ายเราแล้วเราเจ็บปวดมากจากอดีตก็เช่นเดียวกันครับมันจะถูกหาผลักให้ไปอยู่ในความทรงจำที่ทำให้เราไม่เจ็บปวดหรือเราแทบจะจำมันไม่ได้หรือจำได้เราก็ไม่รู้สึกกับมันก็ต่อเมื่อเราตั้งใจสร้างความทรงจำดีๆที่น่าจดจำยิ่งกว่าในแต่ละวันนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการผมเปรียบเทียบให้ง่ายโดยสรุปก็คืออย่างนี้ครับ เรามีน้ำอยู่ในสมองน้ำเนี่ยเป็นน้ำเสียนะครับเป็นน้ำที่ไม่ดีจำไว้ว่าเราไม่สามารถจะเทน้ำไม่ดีออกจากสมองได้นี่ไม่ธรรมชาติไม่สามารถอนุญาตให้เราทำแบบนั้นได้วิธีการเดียวที่เราจะเอาน้ำเสียออกจากสมองได้คือเราต้องเติมน้ำดีเข้าไปให้น้ำเสียล้นออกมาเองนะครับเพราะฉะนั้นจำไว้ถ้าอยากให้น้ำเสียในสมองล้นออกเราเทออกมันไม่ได้เราเทมันออกมาไม่ได้เพราะเราตั้งใจลืมไม่ได้แต่เราต้องใส่ความทรงจำดีๆสิ่งประสบการณ์ใหม่ๆดีๆสิ่งที่เราเรียนรู้ใหม่ๆดีๆเข้าไปจนน้ำเสียนั้นล้นออกมาเองนั่นแหละครับคือวิธีการลืมอันดับแรกที่สำคัญที่สุดนะครับ
เดี๋ยวเรามาติดตามลำดับต่อไปในช่วงหน้าค่ะ มาทบทวนกันสักนิดนึงคุณผู้ฟังคะเกี่ยวกับเรื่องของการทำให้อดีตอันแสนเจ็บปวดเนี่ยมันจางไปคือลืมมันลืมไม่ได้แต่ถ้าเกิดเราทำปัจจุบันหรือว่าอะไรก็ตามในอนาคตให้มันเป็นที่น่าจดจำมีความสำคัญมากกว่า อดีตอันเห่ยเฟยเหล่านั้นก็จะถูก สิ่งใหม่ๆเร้าใจเนี่ยทำให้มันจืดจางบางเบาลงไปได้ถูกไหมคะ
ถูกครับ เพราะว่าเวลาเส้นประสาทในสมองของเราเนี่ยอ่ามันยิงกันนะคุณเป้มันเนี่ยยิ่งยิงกันแรงเท่าไหร่และยิ่งมีสารเคมีหลั่งออกมาเวลามันยิงกันแรงเท่าไหร่เราก็ยิ่งมีอารมณ์ต่อสิ่งนั้นมากเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ดีหรือไม่ดีแต่การหลั่งสารเคมีและการยิงนั้นอ่ะจะทำให้เราเนี่ยแทบไม่รู้สึกเลยถ้าเกิดสิ่งที่อยู่ตรงหน้าหรือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในอนาคตหรือในปัจจุบันเนี่ยมันสำคัญกว่าเพราะฉะนั้นนอกจากจะสร้างปัจจุบันที่ดีขึ้นโดยการทำสิ่งที่น่าจดจำแล้วนะครับหรือสิ่งที่น่าสนใจให้มากขึ้นแล้วอีกอย่างนึงที่ทำให้เราลืมอดีตหรืออดีตที่เราจำได้เนี่ยมันไม่สำคัญอีกต่อไปก็คือการมีอนาคตที่ยิ่งใหญ่และสดใสการตั้งเป้าหมายที่ดีสำหรับตัวเองไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายเรื่องการลดน้ำหนักการช่วยเหลือผู้อื่นการร่ำรวยการประสบความสำเร็จการเป็นที่เป็นมีตำแหน่งที่ใหญ่โตมากขึ้นอะไรอะไรก็ตามที่เป็นอนาคตที่ยิ่งใหญ่และสำคัญสมองก็จะชิฟหรือว่าเปลี่ยนนะครับความสนใจไปสู่อนาคตนะครับหรือปัจจุบันแทนแล้วทำให้อดีตแย่ๆเนี่ยมันลดความสำคัญลงจนแทบจะไม่มีผลกับเราจำไว้ง่ายๆเหมือนเรื่องของอ่าตัวอย่างการขับรถที่ผมพูดให้ฟังถ้าเกิดบนในกระจกหลังของเราเนี่ยมันมีภาพที่เราไม่อยากมองอยู่นะครับเราไม่สามารถที่จะดึงกระจกหลังนั้นแล้วโยนทิ้งไปได้เพราะกระจกหลังนั้นยังสำคัญกับเราอยู่เราติดกระจกหลังนั้นอ่ะดีแล้วติดเอาไว้แต่ต้องจำไว้ว่ายิ่งเราขับรถไปในที่ที่มีสองข้างทางและมีทางตรงหน้าเราสวยงามแค่ไหนเนี่ยสมมุติว่าเราขับรถไปแล้วแบบโอ้โหตรงหน้าเรามีแบบขุนเขาน่ะนะครับ <laughs> ขุนเขาและมหาสมุทรอันงดงามมากๆถามว่าเราจะไปจดจ้องอยู่ที่กระจกหลังทำเพื่ออะไรนะฮะเราก็ไม่ทำเราก็จะมองข้างหน้าฉันใดก็ฉันนั้นเหมือนกันเลยครับถ้าปัจจุบันและอนาคตของเรามันงดงามหรือเราเนี่ยมีแผนที่ในใจว่าเราเรากำลังจะขับรถไปสู่จุดเนี้ยแล้วจุดเนี้ยมันเจ๋งมากๆเลยไม่มีหรอกครับใครจะไปนั่งบ้ามองกระจกหลังอยู่มันไม่มีประโยชน์อะไรนะครับแต่อย่าลืมอย่าดึงมันออกนะครับแค่เราต้องอ่าหาคุณค่าจากสิ่งที่เราเจอให้มากขึ้นเอาล่ะมาดูวิธีการที่สองก่อนที่เราจะจบกันนะครับวิธีการแรกเราไปแล้วนะครับเติมน้ำดีไล่น้ำเสียวิธีการที่สองครับคือผมเรียกว่าเขียนเปลี่ยนอดีตนะครับคือเราต้องจำไว้ครับว่าอดีตที่เกิดขึ้นทุกอย่างมันมีข้อดีของมันแต่ที่เราวนเวียนแล้วเราไม่ลืมมันเนี่ยก็เพราะเราไม่ยอมเขียนข้อดีออกมานะครับสมองของเราเนี่ยผมเคยคุยกับคุณปูเป้นานแล้วว่า มันจะทำงานแบบวนเหมือนแผ่นเสียงตกร่องนะครับคือมันจะวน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 มันจะถ้าเกิดเราไม่เขียนสิ่งใดออกมาเนี่ยสมองจะนำสิ่งนั้นมาให้เราอ่าฟังหรือมาให้เราเห็นเรื่อยๆอย่างเช่นว่าเวลาเราอ่าเบอร์โทรศัพท์นะครับหรือว่าหน้าของคนคนหนึ่งหรือชื่อของใครก็แล้วแต่ถ้าเกิดเราแค่ตั้งใจจะจำในสมองเนี่ยเราจะพยายามที่จะแบบท่องอ่ะวนวนวนท่องท่องท่องเพราะสมองอยากให้เราจำมันได้ไอ้เรื่องในอดีตก็เหมือนกันครับถ้าเราไม่เขียนมันออกมาเนี่ยสมองเนี่ยจะเอาเอามันมาให้เราดูหรือเอามันมาให้เราฟังเสียงของอ่าคนที่เคยมาด่าว่าเราภาพของเคยของคนที่เคยทำให้เราเจ็บใบหน้าของคนเหล่านั้นหรือภาพของตัวเองนะครับที่ทำสิ่งที่แย่ๆเหล่านั้นเนี่ยมันจะวนเข้ามาถ้าเรายังไม่เขียนว่าบทเรียนของสิ่งนั้นคืออะไรเพราะฉะนั้นกิจกรรมที่ผมจะให้ทำเป็นกิจกรรมที่สองนะครับก็คือว่าเราต้องตั้งใจเขียนลงไปหรือพิมพ์ลงไปก็ได้นะครับให้เป็นลายลักษณ์อักษรว่าสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นจากอดีตนั้นคืออะไรอย่างเช่นในอดีตเราเคยถูกหลอกข้อดีคืออะไรเขียนมาให้หมดครับบทเรียนคุณค่าโอกาสที่เราได้จากตรงนั้นหนึ่งทำให้เราฉลาดขึ้นและเป็นคนที่จะถูกหลอกน้อยลงสองอ่าสมมตินะครับการที่เราถูกทิ้งทำให้เราได้เจอคนใหม่ที่ดีกว่าสามการที่เราไม่มีแฟนแล้วนะตอนนี้หรือเขาจากไปแล้วไปมีคนอื่นแล้วทำให้เรามีเวลาเพิ่มขึ้นในชีวิตที่จะเอามาสร้างคุณค่าสร้างประโยชน์ให้กับตัวเองเพื่อจะได้เจอคนที่ดีต่อไป สี่สมมุตินะฮะการที่เราเคยทำผิดพลาดนะครับอ่าอ่าอย่างเช่นว่าเราเคยลงทุนแล้วการลงทุนนั้นมันเจ๊งอ่าทำให้เราเก่งขึ้นแล้วทำให้เราการที่ลงทุนการที่เราที่เราจะลงทุนครั้งต่อไปเราสามารถที่จะฉลาดในการลงทุนได้มากขึ้นกว่าเดิมบลาบลาบลาเขียนมาให้หมดครับยิ่งมากยิ่งดีเป็นข้อๆและตั้งใจทำเชื่อไหมว่าเวลาที่สมองเราเนี่ยเข้าใจแล้วว่าอดีตที่เกิดขึ้นมันดีอย่างไรมันจะเลิกนำภาพและเสียงเหล่านั้นเนี่ยวนมาให้เราดูอย่างไร้สาระเพราะว่าสมองของเรานะครับมันจะคิดว่าเราได้ผ่านเรื่องราวนั้นไปแล้วเราเหมือนสอบเสร็จแล้วอะครับเหมือนแบบอ๋อโอเคสอบเสร็จแล้วบันทึกลงแล้วจำไว้ว่าภาษากรีกเนี่ยเขาเรียกสิ่งนี้ว่าอ่า amor fati นะครับ amor แปลว่า love หรือรัก fati แปลว่า fate หรือว่าโชคชะตา
ค่ะ
จงรักโชคชะตาของตัวเองนะครับคนกรีกโบราณเขาสอนเพราะมันนำเรามาถึงจุดนี้หาข้อดีของอดีตให้เจอเขียนมันออกมาให้ได้แล้วสมองจะเลิกวนเวียนนึกถึงมันหรือถ้าสมองยังนึกถึงมันทุกครั้งที่เรานึกถึงอดีตนั้นมันจะนำข้อดีพ่วงมาด้วยแล้วทำให้อดีตที่เรานึกถึงไม่ใช่อดีตที่น่าเจ็บปวดอีกต่อไปแต่เป็นอดีตอันทรงคุณค่าอดีตอันมีประโยชน์ที่ทำให้เราเติบโตแข็งแกร่งฉลาดและก้าวมาได้ถึงจุดทุกวันนี้ฉะนั้นจึงสรุปได้ว่า อย่าลืมอดีตครับ จงเรียนอดีต และเปลี่ยนความหมายของอดีต จากการใช้ชีวิตในปัจจุบันให้มีประโยชน์ และเรียนรู้จากมันโดยการเขียนมันลงไปว่ามันนำเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง และจะนำเราไปถึงจุดที่ดีขึ้น และเจ๋งขึ้นในอนาคตได้อย่างไร แล้วคุณจะสามารถอยู่กับอดีตได้อย่างมีความสุขแน่นอนนะครับ
โอ้โห นี่ถือว่าเป็นเคล็ดลับที่เจ๋งมากเลยเพิ่งทราบเหมือนกันว่าพอเอามาเขียนให้มันเป็นอ่าลายลักษณ์อักษรแล้วเนี่ยเหมือนกับเราจะเห็นมันเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น แล้วก็ไม่ต้องไปจดจำอีกต่อไปก็ลองนำไปใช้ดูนะคะ เรียกได้ว่าต้อนรับเทศกาลปีใหม่ไทยพอดีพอดีเลย วันนี้ขอบคุณภูมิมากๆค่ะ
ขอบคุณมากครับ สุขสันต์วันสงกรานต์
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ